าไปดีพี่น้องมื้อนี้เฮาจะได้มาสวนเนาะเพื่อทําการลกมัน,น,น,ก,มนก่อนเฮาจะลกแม่นเจะตัดลําไวก่อนเเดี๋ยก็จะลงมือลกเนะจากก็มาเฮ็ดกินกินข้าเชาเนะกินข้าวเช้าก็เหารอาหาร,าหารคือจังว่าเฮ็อ้อมนกเปนเนะออมนกเปลกเตัวนึงมาตอนกวนยังก็บ,บ่ได็ดตท้าเนาะพราว่าบ่ไ ยากลำบากในการถ่ายพี่น้องเอ้ยดื่มถือข้ากล่องมาเนาะโอ้ยจะเป็นลำบากในการถ่ายถ่ายกับม,ม,มั่วมั่วไม่มียากพอเห็นยังแดะพราะว่าลืมข้ากล่องมาว่าที่ขอดกันมาเป่าไพ่พี่น้องเอ้ยดังไพก่กันธรรมศาสธรรมศาสนะ่าใส้ยงใสพื้นเนาะโอ้ยหมอไม่เถ่าดรำเมือ่อต้องภาวคอยายรังพื้นใสเนาะเป็นกระไรลำจากเงินมาขกนกระนั่กระนั่งก,กงระนั่งกระนั่ ร้แบบร้อนมากจับมากะจับนี่เนีพกว่าเฮ้ยเรามาคุ้นกินนอยากังเขาเนี่ยตุ่นว่าขอจิ้นน้อยจิ้นน้อยมสุกแล <sh od my |ms|> ้วสุเดีนยวอกว่ากดไปกดมาลางไปลังมากแก็นั่งถ่ายรอนตื่นจากมาเบงเง็นดกมันเนาะกไปตกมากก็ลกก็ลายลเลเพื่อเขาสิเต็มหดไปไหเพื่อสิเมื่อไหวของมั กรอ็เปอามาเอาไปเอามาแล้วก็ฮันมันเราไปขึ้นพยายนะก็ตัดมันใส่เนาะกตัดไปตัดมาซอยไปกลายหน้าบอกง่ายเก็บขึ้นมาเบิ่งไปต่อเนาะ ทางกระเพาเบิ่งเทียงหนาเอาเทียงสวนหน่อยเนาะว้ายพี่น้องเลยตอนเย็นเย็นขึ้นจนอันนั้นบ่มฟาเมียนก็มันเย็นเนาะจังจากซุกเก็กหมดซิมคนได้ขอว่าขอเต็มเขาบ่กินถาได้ขอว่ากินถาคนไปทุเขียวแปลงพันด่างหนาอยู่เนาะคอยกันมาทุกคอยกันมาซิมถาเพื่นเนาะดังจากนั้นโอ้ยก็ได้มากิน ถ่ายอดไม่ไหวแล้วครับกินก่อนทุกตอนสองตอนจะของมากินถ่ายได้กินถ่ายด้ยั<อ>งวันรุ่งเช้าอะไรอ่ะขาหงันหวานหอมไปอร่อยจังเลยแซ่บเส็บเส็บเส่บข้าววะมาสร้างเพวันกันยังล่างนะทุกเขียวคือเก่าหันละ หลังจากกินเขาเดี๋ยวเขามาทำการรกมัน,นหาไอยเนาะมันกับหัวบ่้ยไ่เป็นได้เนาะพอไปพ่อมาอยู่เนาะปฏิองมาเหรร็ดแต่ปฏิโทหวัวนะซ้ำไม่จิ้มแขกว่าไรไปเขาเ้ามาเห็ดเนี่ยหัวซ้ำกกเข่าพี่กกขาพี่นะโอ้ยจะเป็นสบัสนาอีนางดาคัมแพงเนะาะพราว่าราคามันปีนี้ก็โอ้ยพอจกสรุปไปพป็น,นะ แต่เคจะได้ไหนเนาะเอาไปกินก็กินบ่มดนึงหัวเดียวก็ยังกินบ่มดก็ย้อนสิไว้หมดส่วนก็พอียืนทองตายสิบ่กินได้มันพี่น้องเอ้ยโอ้ยอ้าวทําการลกต่อไปจะของมาเพื่อให้มันเต็มรถตกไปลกมากก็บ่อ้อยากเลาะแล้ว